การเลือก partner หรือเข้าไปเป็น partner ไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ ไป เจ วี กับคู่ค้า ก็อย่างแรกเลยต้องมองในเชิงของ Synergy ก่อน ว่าสิ่งนั้นมันมาเชื่อมต่อมาต่อยอด หรือมาเสริม Ecosystem หรือว่าธุรกิจของเรา และเขา ให้เติบโตและ win-win หรือเปล่า อันนั้นเป็นจุดตั้งต้น แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดคือเมื่อเราเราเลือกแล้วเราเข้าไปนั่งคุยกันก่อนจะตัดสินใจว่าจะเป็น partner กันไหมผมคิดว่า mindset หรือ attitude ของผู้บริหาร แล้วภาษาเราเรียกว่าเคมีตรงกันหรือเปล่า ถ้าเคมีมันเข้ากันไม่ได้ ผมคิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคมาก งั้นเวลาเราเลือกเราก็ให้น้ำหนักสองอย่าง เวลาเราคุยกันเรารู้ว่าเออเคมีเป็นอย่างไร วิธีคิดทัศนคติ mindset มุมมองต่อการดำเนินชีวิต มุมมองธุรกิจ มุมมองของการนำพาธุรกิจไปแล้วก็ passion มีไหม มันจูนกันได้ มันเป็นเคมีที่มันเข้ากันได้ ผมคิดว่ามันก็จะเป็น partner ที่ดี ส่งเสริมกันได้ในระยะยาว การที่เราเลือก partner หนึ่งรายเนี่ยเขาต้องมีฝีมือเขาต้องมีความสามารถอยู่แล้ว ไม่ฉะนั้นบริษัทเขาคงไม่สามารถอยู่มาได้ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ บริษัทที่เคยแข็งแรง หรือจะดำเนินต่อไปในอนาคต ก็อาจจะเจอวิกฤตต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องหา partner ที่แข็งแรง ก็เป็นโอกาสที่เราจะไปเป็น partner เขา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า mindset ของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบัน การมี partner มันเป็นกลยุทธ์ที่ดี เพื่อทำให้ธุรกิจมีการเติบโตที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้นและเร็วขึ้น